เหมือนโดนคนดูฆ่า เหมือนโดนคนดูบางคนฆ่า แพทวง Klear แทบร้องไห้บนเวทีไม่ขอทนฝากข้อความถึงสายควันโกรธเกลียดเรามาจากไหนหลังขอร้องงดสูบบุหรี่เจอพ่นใส่หน้าทันที เรียกว่าที่ผ่านมาหลายๆศิลปินนักร้องต่างออกมาขอความร่วมมือคนดูที่มาดูคอนเสิร์ตให้งดสูบบุหรี่ หลังเจอควันจากบุหรี่มือสองจากคนดูทำพิษส่งผลให้ป่วยมีปัญหาสุขภาพและกระทบการร้องเพลง เช่นเดียวกับแพท รณพันธ์ยั่งยืนพูนชัยหรือแพทวง Klear นักร้องชื่อดังไม่ขอทนออกมาร่ายยาวหลังเจอเหตุการณ์ขอแฟนๆเรื่องการการสูบบุหรี่ในคอนเสิร์ตแต่กลับเจอพ่นบุหรี่ใส่หน้าทันที โดยระบุว่าถ้าฉันเป็นพี่สาวน้องสาวหรือเพื่อนสนิทคุณคุณก็จะพ่นบุหรี่ใส่หน้าแบบนี้เหมือนกันหรอครับ พร้อมแนบภาพข้อความว่าทุกอาชีพก็แทรกไปด้วยความเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆกัน อาชีพนักร้องก็ทรมานด้วยบุหรี่ในร้านบางร้านบุหรี่แน่นในทุกลมหายใจเข้าและออกควันบุหรี่อัดแน่นไปในปอดและเส้นเสียงอย่างที่เราไม่มีทางเลือกหรือปฏิเสธ ฉันมีแค่เสียงเท่านั้นที่จะทำในสิ่งที่รักและเลี้ยงชีพถ้าท่านเอาเสียงไปจากฉันฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วกับอาชีพนี้ แทบร้องไห้บนเวทีเหมือนโดนคนดูบางคนฆ่าเพราะหลังจากที่พูดขอร้องไปตรงๆพูดจบปุ๊บก็มีคนพ่นบุหรี่ขึ้นมาใส่ทันทีโกรธเกลียดเรามาจากไหนหรอ ท่ามกลางหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนั้นบรรดาเพื่อนๆศิลปินรวมถึงแฟนคลับที่คอยติดตามได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น